จะถ่าย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาดู
เขาจะเดินหลบ
บรรยากาศบรรยากาศของคำตันมันเครียดนะครับ
เกียไม่ต้องกินข้าว
มันเครียดไม่ต้องกินข้าวเลยนะลองดูเอากับข้าววางไว้ให้เอ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยนั่งลง ไอ้มันมาแล้วเว้ย มานะกินไหม นั่งก่อนนั่งก่อน เฮ้ยมันไม่นั่งไม่กินเหรอไม่กินนั่งไม่กินเหรอ ตันนั่งก่อนดิ ไม่กินหรอก เพราะว่าพ่อไม่ให้กินนะเพราะว่าตันไม่นั่งนะ เอ้ยน้ำลายหยดแล้วอยากกินน้ำไม่สีกินในตุ๊บแจ๊บตุ๊บแจ๊บเลยอ่ะตันไม่ได้นั่งอ่ะตันไม่นั่งตันก็ไม่ได้กินเนาะดูน้ำลายก็ไหลแล้วน้ำลายไหลแล้วอยากกิน ไม่นอน <laughs> งอนเลย พอไม่ให้กินก็นอนรองอนเลยนะ <laughs> ดูพี่สีกินจนจะหมดแล้วนะครับ น้ำลายก็ยืดนะอยากกินก็อยากกินนะแต่พ่อไม่ให้กินนะ เอ้ยดูดิน้ำลายไหลเลย ตาย ตายแท้ๆมันนี่ ตาอยากกินไหม อ่ะตานะ ไม่กินบ่ ตาลุกเร็ว ไม่ลุกด้วย ถ้าไม่ลุกไม่กินนะ ไม่ลุกไม่กินนะ เนี่ยไม่ลุกไม่กินนะครับผม จะลุกหรือเปล่า น้ำลายก็ไหลแล้วโอ้ยอยากจะกินวิสีก็กินอย่างอร่อยอร่อยเนาะแต่ตันไม่ลุกนะตันนะ ตันนะ อืม บุกิน แสดงแสดงอีหลี
ก็กิน
บุกินน้ำลายไหล น้ำลายแตกสวดๆอยู่
ยอดเลยนะพี่สีโอ้โหย
มึงสีกินรู้ กันข้าตึงวันอยู่นี่แหละ
เครียดหลาย
เครียดไหล เครียดไหลอ้วนน่ะ
ไม่ลุกอีก
เออเขากินหมดแล้วนะตาลวิสีเขากินหมดแล้วนะ เอาเอากินกินกินพ่อกินเอากินกินกิน
เต็งไม่ให้ให้มันนั่งก่อนเต็ง เต็งให้มันนั่ง
อ่ะเศร้ากินเศร้ากินแม่บอกว่าให้นั่งก่อน อ่ะ นั่งก่อนนั่งก่อน แดน
นั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อน
อืม
ไอ้นั่งเร็วนะตันตันเอามามาเฮ้ย
ไปสีไป
ก็คือถ้า ถ้าเราไม่บอกว่าให้คำตันกินนะคำตันก็ไม่กินนะครับ แล้วมันก็จะงอนใส่เราด้วยนะครับ ทั้งที่ตัวเองก็อยากจะกินนะ แต่มันก็ด้วยความงอนนะมันก็เลยไม่กินนะ ดูพี่สีนะครับ มาแล้วมาแล้วมันมาแย่งแล้วใกล้ๆแย่งแล้ว ผู้กินข้าวด้วยความอร่อยอร่อยนะครับนี่ คำตันเมื่อพ่อให้กินก็กินอย่างอร่อยอร่อยเหมือนกันนะ แต่ก็จะเครียดอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวดูคำตันนี้เครียดบ่ เครียดวะดิ เครียดวะดิ เฮ้ยพี่สีกินน้ำมาแล้ว อัน นี่ทักทายคนดูหน่อยดิ ไม่สนนะกินอย่างเดียวนะ ไปวันนี้ผมกับคำตันและพี่สีขอลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ตันบ๊ายบายคนดูดิ อย่ามายุ่งกับผม ไปเลยครับ